ยินดีต้อนรับกลับสู่ Turbo Talk World ที่ซึ่งพลังผสานความแม่นยำและทุกการขับขี่ล้วนบอกเล่าเรื่องราวใหม่วันนี้เราจะพาคุณดำดิ่งสู่สิ่ง ที่จะเขย่าวงการรถกระบะให้ถึงขีดสุด นั่นคือ Isuzu Pickup ปี 2026 นี่ไม่ใช่แค่การปรับโฉมรถกระบะธรรมดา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 แต่นี่คือ Isuzu ที่กำลังพลิกโฉมความหมายของคำว่าแกร่งฉลาดและพร้อมรับมือกับทุกสถานการณ์เตรียมตัวให้พร้อมเพราะสิ่งที่คุณกำลังจะได้ยินนี้จะทำให้คุณมองรถกระบะในมุมมองใหม่ เมื่อพูดถึง Isuzu คุณคงนึกถึงความน่าเชื่อถือ แบรนด์ที่สร้างชื่อเสียง จากรถกระบะที่ไม่มีวันตายเกษตรกรนักผจญภัย คนงานก่อสร้าง และผู้ขับขี่ทั่วไปต่างไว้วางใจ Isuzu มานานหลายทศวรรษแต่ Isuzu รุ่นปี 2026 ได้นำความไว้วางใจนั้น มาสู่รถแห่งอนาคต รถกระบะที่ยังคงความแข็งแกร่ง แต่ยังคงความประณีตฉลาดหลักแหลม และประสิทธิภาพที่เหนือกว่า มาเริ่มกันที่ดีไซน์แค่มองก็รู้แล้วว่า นี่คือ Isuzu ที่ถูกปรับโฉมใหม่ หมดจดด้านหน้าโดดเด่นดุดัน ด้วยไฟหน้าเลดเมทริกซ์โดดเด่น สะดุดตาล้อมรอบด้วยกระจังหน้าโครเมียมสีดำ ที่ให้ความรู้สึกมั่นใจเส้นสายบนฝากระโปรงรถเฉียบคมทรงพลัง และลู่ลมตามหลักอากาศพลศาสตร์บ่งบอกว่ารถกระบะคันนี้ไม่ได้สร้างขึ้นมาเพื่อบรรทุกของเท่านั้นแต่ยังออกแบบมาเพื่อสมรรถนะสูงสุดอีกด้วยรุ่นปี 2026 ยังมาพร้อมกับระบบ Active Air Shutters เพื่อประสิทธิภาพที่ดีขึ้น และค่าสัมประสิทธิ์แรงเสียดทานต่ำลง ซึ่งหมายความว่าประหยัดน้ำมันยิ่งขึ้น บนทางหลวงและมีเสถียรภาพมากขึ้นที่ความเร็วสูง เมื่อมองจากด้านข้างสัดส่วนให้ความรู้สึกสปอร์ตยิ่งขึ้นซุ้มล้อทรงเหลี่ยม พร้อมแผ่นปิดสีดำทำให้ดูโดดเด่น สะดุดตาคุณสามารถเลือกสีใหม่ได้หลายแบบเช่นสีเทาเมทัลลิกสีแดง Midnight Red และสีบรอนซ์ทะเลทรายใหม่เอี่ยมที่ดูโดดเด่น สะดุดตาและสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการขับขี่แบบออฟโรด Isuzu ก็ไม่ลืมคุณ ด้วยระยะห่างจากพื้นที่เพิ่มขึ้น และล้ออัลลอยขนาด 18 หรือ 20 นิ้วหุ้มด้วยยาง all terrain รถกระบะคันนี้พร้อมลุยทรายหินหรือโคลน ก้าวเข้ามาข้างในแล้วนี่คือจุดที่ Isuzu Pickup ปี 2026 จะทำให้คุณประหลาดใจ ไม่ใช่แค่รถกระบะที่ใช้งานได้จริงอีกต่อไปแต่มันคือศูนย์ควบคุมเคลื่อนที่ห้องโดยสาร ได้รับการออกแบบใหม่ หมดจดด้วยวัสดุระดับพรีเมียม ทั้งหนังสัมผัสนุ่มบนแผงหน้าปัดตกแต่ง ด้วยอลูมิเนียมที่ประตูและไฟส่องสว่างภายในห้องโดยสารที่ปรับตามโหมดการขับขี่ของคุณตรงกลางเป็นหน้าจอสัมผัสระบบ Infotainment ขนาด 13 นิ้ว พร้อม Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายระบบนี้ขับเคลื่อนด้วย Smart OS ใหม่ของ Isuzu ที่ให้ข้อมูลสมรรถนะแบบเรียลไทม์ระบบนำทางและแม้แต่แผนที่ออฟโรด และอย่าลืมเรื่องความสะดวกสบายด้วยเบาะนั่งแบบไร้แรงโน้มถ่วงใหม่ออกแบบมาเพื่อลดความเหนื่อยล้าเมื่อขับขี่ทางไกลคุณ ยังได้รับระบบเสียงรอบทิศทาง 10 ลำโพงจากโบสให้เสียงคมชัดระดับโรงภาพยนตร์ ขณะขับขี่บนทางหลวงที่โล่งกว้างแผงหน้าปัดดิจิทัล สามารถปรับแต่งได้อย่างเต็มที่คุณสามารถแสดงข้อมูลแรงบิดข้อมูลการลากจูงหรือแม้แต่แรงดันลมยางของแต่ละล้อ ใต้ฝากระโปรงเวทมนต์เริ่มต้นขึ้นแล้ว Isuzu นำเสนอเครื่องยนต์ ให้เลือก 2 แบบได้แก่เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์ 2.8 ลิตร และไฮบริดเทอร์โบคู่ 3.0 ลิตร เครื่องยนต์ดีเซลยังคงเป็นเครื่องยนต์อเนกประสงค์ที่ให้กำลังสูงสุด 210 แรงม้า พร้อมแรงบิดมหาศาลถึง 500 นิวตันเมตร เหมาะสำหรับการลากจูงหรือบรรทุกสิ่งของแต่ไฮบริดคือที่สุดของความล้ำสมัยด้วยกำลังกว่า 280 แรงม้า พร้อมแรงบิดทันทีอัตราเร่งที่นุ่มนวลขึ้น และประหยัดน้ำมันยิ่ง